สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ วันนี้ตรงกับวันที่ สิบแปด นะครับ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เวลา เช้าๆนะครับผม ก็เดี๋ยวคลิปนี้ เราจะมาพูดถึงฟุตบอล ไทยลีกหนึ่งนะครับผมไทยลีกหนึ่งนะครับมีข่าวความเคลื่อนไหวพอสมควรนะครับในระหว่างฟีฟ่าเดย์นะครับในระหว่างที่ทีมชาติไทย อุ่นเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบที่สามโซนเอเชียก็จะคิกออฟนัดที่นัดที่หก ต่อไปนะครับในวันอังคารถึงวันพุธนะครับนี่ก็คือวันจันทร์อยู่นะครับ ก็ดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูโปรแกรมบ้านเราก่อนดีกว่านะครับเพื่อ เตรียมตัวรับชมกันกระตุ้นกระตุ้นอย่างต่อเนื่องนะครับผม ล่าสุดนะครับฟุตบอลไทยลีกหนึ่งเนี่ยตารางคะแนนดังต่อไปนี้เลยครับผม แบงคอกยูไนเต็ดนะครับ ยังนำเป็นจ่าฝูงอยู่ครับมีสามสิบแต้มนะครับสามสิบแต้มแหม มาแรงกันช่วงนี้นะสถิติห้านัดล่าสุดนี่ชนะรวดเลยครับสุดๆเลยครับเดอะแบน แข่งสิบสามชนะเก้าเสมอสามแพ้หนึ่งนะครับสามสิบแต้ม ตามด้วยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปสะดุดนะครับไปสะดุดกับระยอง เอฟ ซี นะครับเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ในนัดที่สิบเก็บได้แค่แต้มเดียวนะครับ ก็ส่งผลให้ ตามหลังแบงคอกยูไนเต็ดอยู่หกคะแนนนะครับแต่ว่ามันคนละรอบกันนะครับ แข่งน้อยกว่าสามนัดถ้าเก็บได้สามนัดรวด เก้าคะแนนก็คงจะแซงนะครับก็คงจะแซงต่อ แต่อย่าลืมนะว่าแบงคอกยูไนเต็ดเขาทำการบ้านชนะรวดมาแล้วผ่านไปเรียบร้อยแล้วก็เหลือบุรีรัมย์ต้องทำให้ได้อะไรประมาณนี้ถึงจะอยู่ใน อยู่ในเส้นทางที่ว่าสามารถนำไปจ่าฝูงแซงแบงคอกได้นะครับ แข่งสิบชนะเจ็ดเสมอสามมีอยู่ยี่สิบสี่แต้มนะครับตามหลังแบงคอกยูไนเต็ดอยู่หกคะแนนนะครับ การท่าเรือนะครับการท่าเรือนี่โค้ชอ้นนะครับกลับเข้ามาแล้วนะครับตามข่าวข่าวนะครับ ตามข่าวในหน้าเว็บไซต์ใหญ่ๆต่างๆนานาขอทำทีมจนถึงสิ้นปีถึง สามสิบเอ็ดธันวาคมแล้วก็มาประเมินผลงานกันอีกครั้ง นี่คือล่าสุดนะครับ ก็จะมาทำคู่กันกับโค้ชโชคทวีพรหมลักษณ์นะครับ ตอนนี้ก็แข่งสิบสองนัดชนะหกเสมอสี่แพ้สองมีอยู่ยี่สิบสองคะแนนนะครับล่าสุดโค้ชโชคทวีพรหมลักษณ์ไปทำผลงานที่ถ้วยเอเชียนะครับถ้วยรองของเอเชียโอ้โหผลงานดีนะครับเข้ารอบเรียบร้อยแล้วครับชนะมาในนัดล่าสุดนะครับแอดมินมีคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับสามารถไปติดตาม ตารางคะแนนได้เลยนะครับการท่าเรือเข้านะครับการท่าเรือแบงคอกนี่เข้าเลยนะครับนำโด่งเป็นจ่าฝูงอยู่ในในกลุ่ม ในกลุ่มที่ ที่คิกออฟกันอยู่นะครับ แอดมินจะไม่ได้ว่า กลุ่ม G หรือกลุ่ม F อะไรเนี่ยนะฮะเออสามารถติดตามรับชมกันได้นะแอดมินมีคลิปอยู่นะครับผม อันดับที่สี่ บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับแข่งสิบสองชนะหกเสมอสี่ แพ้สองมีอยู่ยี่สิบสองคะแนนนะครับ มีข่าวกับเอกนิษฐ์ปัญญาไม่แน่ใจนะครับว่าจะกลับมาหรือเปล่าหรือสารัชอยู่เย็นจะกลับมาหรือเปล่าช่วง พักครึ่งฤดูกาลใน หรือเล็กเล็กสองนะครับ ติดตามรับชมกันไปเรื่อยๆนะยังไม่ confirm ใดๆทั้งสิ้นนะครับก็มีข่าวเฉยๆนะครับ ในในความในใจของแอดมินก็อยากให้น้องๆนะครับไปค้าแข่งอยู่ญี่ปุ่นเยอะๆนะครับอืมเราจะได้ประสบการณ์แล้วก็มา ช่วยทีมชาติไทยได้นะครับ นี่คือความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ก็น่าจะตรงตรงใจกับหลายๆท่านแล้วก็โค้ชด้วยครับอยากให้ไป หาประสบการณ์นะครับอืม อันดับที่ห้าครับพีทีประจวบนะครับ แข่งสิบสามชนะหกเสมอสี่แพ้สามมีอยู่ยี่สิบสองแต้มนะครับแหม โค้ชเตี้ยนะครับสะสมพบประเสริฐทำผลงานได้ดีมากๆเลยนะครับ ไร้ข้อ ที่จะบรรยายต่อเลยครับนี่คือโค้ชเตี้ยเนี่ยขวัญใจแอดเลยนะครับแอดใน เอฟ ซี ส่วนตัวกันเลยนะครับ สุโขทัย เอฟ ซี นะครับก็ยังแรงมาต่อเนื่องอยู่นะครับอยู่ลำดับที่หกนะครับจากลำดับที่ว่าโซสิบสามอันดับที่สิบสอง สิบสามนะครับขึ้นมาอยู่ลำดับที่หก แข่งสิบสามชนะหกเสมอสองแพ้ห้ามีอยู่ยี่สิบแต้มนะครับ สามนัดล่าสุดนี้คือ เก็บได้เจ็ดแต้มนะครับชนะสองเสมอหนึ่งสุดๆปังๆเลยครับแหม อันดับที่เจ็ดคืออุทัยธานี เอฟ ซี นะครับแข่งสิบสามชนะห้าเสมอสามแพ้ห้ามีอยู่สิบแปดแต้มนะครับแหม โค้ชมิลอสโจซิกจากเมืองทองนะที่ไปคุมอุทัยธานีเนี่ย ถือว่าทำผลงานได้เยี่ยมมากเลยนะครับถึงแม้ว่า ห้านัดล่าสุดเนี่ยจะแพ้ไปซะสามชนะสอง แต่ด้วย ระดับทีม ที่เรียกว่าอุทัยธานีขึ้นมาอยู่ในท็อปสิบเนี่ยแอดมินถือว่าโอ้โหสุดๆนะครับปังๆนะครับ อันดับที่แปดนะครับเมืองทองยูไนเต็ดนะครับแข่งสิบเอ็ดนัดน้อยกว่าชาวบ้านเขาอยู่สองนัดนะครับ หนึ่งถึงสอง นัด ชนะสี่เสมอห้าแพ้สองมีอยู่สิบเจ็ดแต้มนะครับผลงานล่าสุดก็คือชนะนะครับ ห้านัดล่าสุดเนี่ยแพ้แค่หนึ่งเสมอออกไปเสมอซะสามแล้วก็ชนะหนึ่งนัดนะครับมีอยู่สิบเจ็ดแต้มตามหลังอุทัยธานีอยู่หนึ่งแต้มนะครับ ตามด้วยอันดับที่เก้านะครับสวาทแคทนครราชสีมา เอฟ ซี นะครับ แข่งสิบสองชนะสี่เสมอห้าแพ้สามมีอยู่สิบเจ็ดแต้มนะครับ ผลงานห้านัดล่าสุดนี่ก็ชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับ ก็ประมาณเดียวกันกับเมืองทองนะครับ ไปไหนไปด้วยกันแต่ว่า แข่งแข่งมากกว่าเมืองทองอยู่หนึ่งนัดนะครับ อันดับที่สิบคือราชบุรี เอฟ ซี นะครับ แข่งสิบสามชนะสี่เสมอสี่แพ้ห้ามีอยู่สิบหกแต้มนะครับห้านัดล่าสุดนี่ชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองแอดมินก็ยังถือว่าอยู่ในเส้นทางอยู่ครับราชบุรี เอฟ ซี ครับ โจนาธานเข็มดียังเจ็บอยู่นะครับก็ส่งผลให้ทีม เก็บแต้มได้น้อยกว่าที่คาด เมื่อปีที่แล้วนะครับต้นปีนะครับต้นปีต้นมาเนี่ยราชบุรีแรงมากเลยแรงสุดๆเลยว่างั้นเถอะอ่า แต่หลังจากนั้นก็ก็ไปไปมามาว่างั้นเถอะแล้วก็มาถึงปัจจุบันนี้อยู่อันดับที่สิบในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะครับติดตามรับชมไปเรื่อยๆนะครับราชบุรี เอฟ ซี แฟนคลับนะครับ อันดับที่สิบเอ็ดหนองบัวพิชยะนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในเส้นทางนะครับห้านัดล่าสุดชนะสองแพ้สามนะครับ ทั้งหมดเนี่ยแข่งสิบสามชนะสี่ เสมอสามแพ้หกนะครับมีอยู่สิบห้าแต้มนะครับออยู่ลำดับที่สิบเอ็ดของตาราง ส่วนลำพูนวอริเออร์นะครับหลังจากเก็บแต้มใหญ่จากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาได้ก็หวังว่าจะ ไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้เนี่ยครับปรับ องศาของสปอตไลท์ในสนามเรียบร้อยแล้วครับส่งเรื่องหา ไทยลีกให้มาตรวจกรรมการไทยลีกนะให้มาตรวจเรียบร้อยแล้วครับก็รอผลนะครับรอผลว่าจะใช้สนามเหย้าที่จังหวัดลำพูนได้หรือไม่นะครับ นี่คือลำพูนเนี่ย ก็แอดก็จะพูดทุกครั้งนะครับนี่คือความผูกพันส่วนตัวเลยครับจังหวัดลำพูนนะครับอืมแอดอยู่ที่นี่ประมาณสิบกว่าปีลูกชายเรียนจบป หก จนถึงม หนึ่งอยู่ที่นี่นะครับก่อนที่จะย้ายไปเชียงใหม่ณปัจจุบันแล้วก็มาอยู่ที่ ปทุมธานีเชียงใหม่ก็เปรียบเสมือนบ้านลำพูนก็เปรียบเสมือนบ้านนะครับแล้วก็มาอยู่ปทุมธานีณปัจจุบันเลยครับ แต่ก็ไปไปมาๆนะครับก็มีญาติผู้ใหญ่อยู่ที่นู่นนับถือกันนะครับ แข่งสิบสองชนะสามเสมอสี่แพ้ห้ามีอยู่สิบสามแต้มนะครับก็หวังว่าลำพูนเนี่ยจะปังๆนะครับโค้ชกาม่าเอาหน่อยนะครับโค้ชกาม่า ท่านทำมาถูกทางหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ ยังเป็นคำถามอยู่ในใจของแอดมินอยู่นะครับ เพราะว่า ด้วยระดับทีมลำพูนแล้วอืมมาดีมากเลยครับเมื่อฤดูกาลที่แล้วถึงแม้ว่าจะลุ้นกันเหนื่อยเมื่อสองฤดูกาลที่แล้วแต่ว่ามาถึงตรงนี้ท่านอยู่มาได้ณขณะนี้ กาม่าก็น่าจะทำไปถึงอันดับท็อปสิบให้ให้หน่อยนะครับเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นของขวัญให้ เอฟ ซี ครับอย่างแอดมินด้วยนะครับ อันดับที่สิบสามนะครับระยอง เอฟ ซี แม้เก็บแต้มใหญ่จากบุรีรัมย์มาได้เนี่ยก็ถือว่าสุดๆแล้วครับสุดๆนะครับ ก็พอกับลำพูนนะครับเก็บแต้มใหญ่มาจากบุรีรัมย์ได้ทั้งสองทีมเลย ก็ ดึงดึงแต้มจากแชมป์เก่ามาได้ ก็ถือว่าสุดๆแล้วทั้งลำพูนแล้วระยองนะสุดๆแล้วเออ ดังนั้นขอให้ไปต่อได้อย่างสุดปังๆเลยนะครับแข่งสิบสามนัด ชนะสามเสมอสามแพ้เจ็ดมีอยู่สิบสองแต้มนะครับนี่คือระยอง เอฟ ซี เชียงรายยูไนเต็ดนะครับก็ยังทรงๆสุดๆอยู่นะครับก็เข้าใจครับว่าประสบ อุทกภัยน้ำท่วมมา วาตภัยหรือเปล่าแอดมินไม่แน่ใจนะครับก็ตกภาษาไทยว่างั้นนะครับก็ น้ำท่วมผสมกับเหตุการณ์น้ำท่วมมาแล้วก็ลดขนาดของทีมนักเตะเจ็บเอ่ยนู่นนี่นั่นเอ่ยก็ทำให้อยู่ในอันดับที่สิบสี่ของตารางแข่งสิบเอ็ดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้แปดนะครับมีอยู่เจ็ดแต้มนะครับคะแนนยังห่างจากสิบสามอยู่พอสมควรอยู่ในโซนตกชั้นอย่างเต็มตัวเลย อันดับที่สิบห้าขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับวูบวูบวาบอยู่พักหนึ่งนะครับ สุดท้ายก็คือแพ้รวดสองนัดล่าสุดนะครับแข่งสิบสามชนะหนึ่ง เสมอสี่แพ้แปดนะมีอยู่เจ็ดแต้มนะล่าสุดแพ้แบงคอกยูไนเต็ดมานะครับ สามสอง อันดับสุดท้ายก็นครปฐมยูไนเต็ดนะครับ มีอยู่ห้าแต้มนะครับแข่งสิบสองชนะหนึ่งเสมอสองแพ้เก้านะครับมีอยู่ห้าแต้มนะเอาหน่อยนะครับ แอดมินไม่แน่ใจว่าโค้ชธงชัยสุโกกีเข้ามาถุงเข้ามาคุมหรือยังนะครับอืมณขณะนี้ยังเงียบๆอยู่ อ่าถ้าหากมาคุมนี้อย่างไรก็ อ่า แอดมินจะติดตามมาให้รับชมนะครับเอออะไรประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับข่าวข่าวยังไม่มีอะไรมากมายก็รอ รอ FIFA Day จบแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างจะจะเข้าเข้ามาในเส้นทางอีกทีหนึ่งนะครับผมเราไปดูโปรแกรมครับอ่ะเราไปดูโปรแกรมล่าสุดกันนะครับผมนัดที่สิบ สิบสี่ใช่ไหมครับก่อนจะถึงครึ่งทางเสร็จแล้วโอ้แป๊บเดียวเองนะครับอ่ะตามมาครับผม โปรแกรมการแข่งขันนะครับนัดที่สิบสี่ ทั้งหมดสามสิบนัดนะครับของฤดูกาล ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ของไทยลีกหนึ่ง จะคิกออฟกันในระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ นะครับคู่แรกเลยครับนะแชมป์เก่า บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับต้อนรับการมาเยือนของสุโขทัย เอฟ ซี นะครับตรงกับวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง เวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ หลังจากนั้นก็ข้ามมาเลยครับวันเสาร์ สิบแปดนาฬิกาวันที่ ยี่สิบสาม อุทัยธานี เอฟ ซี ต้อนรับการมาเยือนของการท่าเรือ เอฟ ซี นะครับ คู่ที่สามนะครับเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับ ที พี แอล เนี่ยให้ ให้ย้ายจากสนามทันเดอร์โดมมาที่เมืองทองยูไนเต็ดนะครับขอโทษนะครับให้ย้ายจากสนาม ธรรมศาสตร์รังสิตนะครับของแบงคอกยูไนเต็ดลังเย้านะครับมาเตะที่เมืองทองยูไนเต็ดนะครับทันเดอร์โดมนะครับล่าสุดนะครับก็น่าจะเป็นไปตามนั้นเดี๋ยวแอดมินจะแก้อีกทีหนึ่งนะครับผม ก็ณขณะนี้ จะเป็นเป็นเป็นไปตามนั้นนะครับก็คือมาเตะที่ทันเดอร์โดมนะครับ แบงคอกจะพบกับเมืองทองยูไนเต็ดนะครับเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับ ระยอง เอฟ ซี นะครับหลังจากเก็บแต้มใหญ่มาได้นะครับ ยี่สิบนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสาม จะต้อนรับการมาเยือนของนครปฐมยูไนเต็ดนะครับอ่า จะเป็นเช่นไรติดตามรับชมกันครับ หนองบัวพิชยะนะครับต้อนรับการมาเยือนของเชียงรายยูไนเต็ดนะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาตรงกับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ แล้วแหละอืม สิบแปดนาฬิกาเช่นกันของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ราชบุรีนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ ขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับ ก็สวาทแคทนะครับต้อนรับการมาเยือนของ บี จี ปทุมนะครับเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับผม ที่สนามเฉลิมพระเกียรตินะครับที่นครราชสีมา คู่สุดท้ายนะครับ ลำพูนวอริเออร์นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของพีทีประจวบนะครับของโค้ชเตี้ยนะครับแหม ขวัญใจเดียวกันทั้งสองทีมเลยเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับตรงกับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ เช่นกันนะครับ อ่ะนี่คือโปรแกรมทั้งหมดนะครับของ ไทยลีกนัดที่ สิบสี่ นะครับติดตามรับชมรับเชียร์กันได้นะครับผม ก็ ลำพูนวอริเออร์นะครับมีข่าวความเคลื่อนไหวก็คือ รอสนาม confirm จาก คณะกรรมการนะครับหากผ่านก็ จะทันหรือไม่อ่ะเป็นรังเหย้าในนัดนี้เลย หากว่ายังไม่ผ่านก็ไปเตะที่สนามเจ็ดร้อยปีเหมือนเดิมนะครับอืม สไลด์ที่สามเป็นตารางดาวซัลโวนะครับ cover ด้วยดนตรีหนึ่งนาทีสามารถติดตามรับชมกันได้นะครับอ่ะสำหรับ คลิปนี้แอดมินพูดนานมากเลยก็ขอให้ทุกท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆเช่นเดิมนะครับ ก็อย่าเจ็บอย่าจนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ